เรา สวัสดี ครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่องอาการหนักเข้าครัว ครั้งแรก ของประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาตำ
พริก130 เม็ดครับผม
มากุ้งไว้ดิ
เออตั้งพริกไอ้เหี้ย
มา เดี๋ยวขั้นตอนแรกแล้วคือตัวนี้เรานับไว้เป็นกองละ10ละ10ละ10 130 เม็ด งั้นเราจะมาเริ่มตำกันเลยนะ10
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใช่ปะ ใส่แม่งหมดเลย
20
อืม
มีแต่เสียงของพี่
ความแห้งหน่อยดู
ครกแตกครกแตกครกแตก
กูเอง
เฮ้ยสองมือมันก็ตำแล้วไว้เลยวะ
เบาได้เบาเว้ย มันสิแตกเด้อครกนะ
ปลูกพาครึ่ง
ครกผ่าคือต้องเพ่ง
ตัน ใส่สีจัก สามส่วน
เบาได้เบา
ทำไมมันไม่แหลกวะ
เป็นยังไงครับคุณอุ้ม
เหนื่อยมากเลย
รู้สึกว่าเราจะได้ไปงานศพคุณอุ้มไหม
เก็บไว้
ขณะนี้บักพริกมันเยอะนะ เราต้องช่วยกันตำนะ มาผมเอง
โอ้ยคิ้วแดง
เบาพริกนะ
เอาแมงตัวนี้วะ
เฮ็ดโทรศัพท์เฮียลงไปนี่ติดตามโทรศัพท์
ตามที่ตัวแตกเลย
250 เมตรเขาคือตำแล้วไว้เหรอวะ
อ้าว
ไม่มึง โอ้
ตอนนี้ดูมกว่าเอ้า จบ
มา ทำไหม
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับคุณก๊อฟ
เสียตา
ไป เท่านี้ไหม
พ่อแค่นี้ละ
บาทไปยี่
บอกคือ เอามาเพิ่มอีก20 เม็ด
ป้าดเม็ดเบีย เม็ดขวดไร
เอามาเพิ่มอีก20 เม็ด
ชอบชอบชอบ ตอนนี้ก็ตายหงแล้ว
กลับมาตำ
กอบกอบเฮียกอบเฮีย อย่าเก็บเขาไปพอเลย
เสียบตาตายตายตายกู มึก
โปกหัวเจ้าของแทน
ผมว่ามันใช้การไม่ได้แล้วนะ
ไอ้สัส
ผม
แค่ทิ้งเอามาเสียบเลย เอ้ย
เอาเหี้ย
เอาที่แรกแล้วเด้
เดี๋ยวผมต้องล้างก่อนนะ
เอาที่แรกก็แล้วเด้ เรามีเครื่องมือแล้ว มึงหนี
ไม่รู้นะว่ามันใช้ได้ไหม
ผมอยากถามว่าทำไมไม่เอามาแต่ที่แรกครับ
กูลืม
จะว่าให้แสบว่าไหนตาย
ตายหงอีกอะ อะไรก่อน
เฮ้ย เมื่อย
เอ้าใส่ใบมัน อ๋อใบมันมีวะ โอ้ใบยังฟอยก็มีวะนี่
เฮ้ยมึงเอาไฟมันยัง
ดูสิ ทำไมมีฟอยด้วย
ทางมันไฟ
มึงเอาไฟมันดูดมากเลย
ป้องกันโคโรนา
ปียางมั้ง แต่มันเด้งออกมาดิ
หาโตมากก๊อบแก๊บ
เดี๋ยวมึงต้องเปิดเครื่องก่อน
เดี๋ยวค่อยเปิด
ว่ามันได้บ่
เดี๋ยวเปล่า
เอ้าเดี๋ยวปักอยู่นี่ไปใส่
บ่ได้วะ
โอ้โห
ปักหลวม
กูบอกแล้วมึงตามดีกว่า
เฮ้ยได้อยู่
บ่ได้ มันรวม
มาพี่ก๊อบ เนี่ยมันใส่ได้บ่ บ่ได้
ว่าดีกว่า
ว่าแล้ว ไม่น่าเลย เราก็ต้องใช้มือตำเอง ว่ากี่เดียวละเห็นแนวตำบักฮวงดีกว่ามา เป็นยังไงบ้างครับคุณก๊อฟ
พอแล้วมันแหลกแล้ว
โอ้
ยอด
พอละสนิทป้าเข้า
ใครจะกินได้วะ
มา
กูเนี่ยกินรบ
นี่
เราจะเริ่มเอาบัก
คือแขกรับเชิญของเรา
คือหมอหยอง
ก็แสบท้องแท้เราก็กินน้ำมัน
จะคำหนึ่ง
เดี๋ยวมึงสิได้เห็นคลิปนี้มันถ่ายอยู่ตรงนี้นะมันกินขนาดมาม่าเพชรเกาหลี
หุงลงเลย เราจะเอาบักหุงลงเลยนะ
ผู้ใหญ่มันหักแถวว่าเตียงมัน
ยายมันก็มาทนทาน
แซ่บไหม
หมดเลย
คุณคิดว่าใครจะได้เข้าโรงพยาบาลครับ
ตื่นเบิด
ยังวะ
ป่า
คุณหนุ่มครับ
ดูเขา
คุณหนุ่มครับใครคุณคิดว่าใครจะได้เข้าโรงพยาบาลครับ
แขกรับเชิญครับ
อ๋อแล้วคุณสองคนไม่ได้เข้าเหรอครับ
ผมไม่กิน <laughs> ผมเป็นแค่พิธีกรนะครับ
ส่วน เฮียก๊อฟกับ แขกรับเชิญนั้นจะได้กินนะครับ ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลแน่นอนครับ
ปลาแดกครับเฮียก็
เขาลงเลย
ใช่แล้ว
หมดนี่เลย
มาดิ มันสิบ่แซ่บ
มันสีเข้ม
ใส่สองสอนพ่อ
ปลาแดก เอาสักสามพร้อมคนนัวๆอุ้ม
สามสอง
เอาเบิดนี้ได้ก็ได้
เบรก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 
ปิด ว่าไปเอาหมี่ก็แมงว่นะ ไป
เจ้าหมีไหมเนี่ย
ปาดบักนาว
เอาเนี้ยปาดคอมึง
เอ้าหมีมันไปใส่วะ
เออหมี
เออมีเอาใหม่ตัว
ก็อันมีดอันนั้นอันมาก
นี่ดิมีด กินปลาแดกนี่กลุ่ม
สับเวอร์
ดูจากสภาพคนแล้ว
สักสองอันสองตอนพ่อ
ว่ากูน่าจะได้ไปงานศพซัว ปีกก๊อบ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 ไปสีรถแล้วก๊อบ
พอแล้ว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 
โอ้ยสัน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 
ของ น้ำปลานี่เอ้ยกิน
เฮ้ยพอก่อนพอก่อนกินมันแห้งแห้ง
ท่านละอุ้มเอาสันนี่พ่อ
ปาดบักนาวมากผู้ซอย ขอบคุณบักพริกสองถุงจาก คุณคนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นอันเอา เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อเฟซไว้ตรงข้างล่างนะครับ ขอบคุณที่ซื้อบักพริกให้รายการเราขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ
ไผ่
ครับดูนะ
ก๊อบ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก๊อบมันสีเกม
มันแสบไอ้เหี้ย
สีเกม
เอามึงคือบอใส่เลยบักนาวนะ
เอาใส่ได้บ่เอาใส่
ปาดมะเขือเทศให้
ดูจากสภาพแล้ว
ปาดปาดปาด
น่าจะกินไม่ได้
ผงชูรสใส่หรอบ่
หืม
ผงชูรส
ใส่ตั้งแต่มึงเปรี้ยวหมี่
น้ำตาลล่ะ
เราจะไม่ใส่น้ำตาลผงนะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ
โอ้โห
ดูจากสภาพแล้วน่าจะกินไม่ได้
กูไปเอาอันนี้ก่อนเด้อกับกูสิกินน้ำมัน
เอาซ่อน
บ่
เอาหยัง
ขอไปเตรียมห้องน้ำไปก่อน
มองยัง
มันมีของให้ซองของแล้ว
สองของแล้วคนละห้อง
ผมว่ามันต้องใส่เยอะๆนะ
โอ้เท้า โอ้
ไม่ว่าใส่เยอะใส่เยอะสามสี่ซองเลย
โอ้โห เสียบดักให้กลับบ้านกันเด้อ
ไปไหนครับ
กลับบ้าน
ไม่ได้ครับ
กินเลยเว้ย ชิมชิมกันชิมชิม
เฮียก๊อฟจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าเฮียก๊อฟนั่นจะได้ไปเข้าโรงพยาบาล
แม่งตอนนี้เยอะ
ว่ามันอาจจะได้ขี่ไป
เข้ม มาดีแหละ แห้งตันตึกหน่อย
อืม
เนี่ยเข้ม
เทลงเมื่อนั้นนะ
ส่วนไหน
นั่นซ่อน โอ้แม่ง
อ่ะ
อืม
เผ็ด
เป็นยังอุ้ม
โอ้ย
อร่อยนะ
คำเดียวไปเลยกู อ่า
เอาทานมา
เอา
ไปครับ
เอาระวังลูก
ป๊าด
มึงกินให้หมด
ไอ้ที่มึง
มึงกินให้หมด อย่าเหลือไปคือมือนั้นเด้
เฮ้ยบักพริกเหลือบักพริกเหลือ
เออเอาให้เบิด
เอาให้เบิร์ดครับเอาให้เบิร์ดครับ
เอาให้เบิด มันสิบ่ครบมันสิบ่ครบเด้
นะครับ ฟังนี่ครับ
เอาหลูดมาให้เบิดเลยนะอุ๊บ
เออมึงเรียกมาเลยอุ้ม
ห่วย
เออ
ไปกอบซิมเลยกอบ
ส่วนส่วนอุ้มส่วน โอ้เหงื่อแตกเลยกู
เจ้ากองมากินก๋วยเตี๋ยวมาอีก
ผมต้องใช้ซอนนี้นะทุกคน
กูรู้ดี
ท่านกินกูเผ็ดเหรอ
บริว่าแต่รู้ดีครับตะกล้องเลยกินก๋วยเตี๋ยวมาเต็มท้องเลย
เอ้ยมึง โกงมึงขี้โกงมึงใส่ส่วนหน่อยโอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว้ทุกคนวันนี้เรามีอย่าเฝ้า เดี๋ยว มีแขกรับเชิญมานะทุกคน
เพิ่งมาเมื่อกี้
ตากล้องมือใหม่นะ
เพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมาเมื่อกี้นะพอดีเห็นผ่านทาง ก็เลยว่าจะชวนมาเล่นเกมด้วยนะ เกมนี้มีชื่อว่า ใครจับได้เท่าไหร่
บ่ต้องห่วงเดี๋ยวไปงานศพดอกบุญ
ต้องกินเท่านั้น ใครจับได้เท่าไหร่ต้องกินเท่านั้น แต่
ยังแค่แล้ว
มีกฎอยู่ห้ามกินน้ำ
ใส่น้ำไม่อยู่เลย
ห้ามแสดงอาการผิด
ตาย ตายแล้ว
เดี๋ยวเริ่มจับกัน
ไอ้
วุ่น
นะ
วุ่นถ้าตายเดี๋ยวกูไปงานศพดอก
อ้าวคุย
กูเหี้ย
อะไรเหี้ย
เดี๋ยวนะวันนี้
กูอันสั้นนะมึงถือที่ไอ้เตย เปิดก่อนนะ
เดี๋ยวให้ผู้จัดการมานั่งอยู่นี่ ให้ดารารับเชิญเข้ามาก่อน
ถ้าใช่
คุณเฮานะครับ เฮ้ย เดี๋ยวยัง
เอ้ยเดี๋ยวว่าไปซื้อลูกชิ้นก่อน
บอยาหนี
กูไปซื้อลูกชิ้น
บ่ได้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  ซื้อน้ำได้อยู่ซื้อน้ำ
ทุกคนครับดูสิ
แต่ห้ามกิน
ทุกคนดูสิเขาทำร้ายผมอ่ะ
มึงหาเรื่องใส่ตัวเอง
หมามันจะมาทำกับกูเลย โอ้โหเลยกูจะเอาถือเลยอันสั่นนี่เลย โอ้เจ็ดคำ
ผู้ใดได้เสียวะเดี๋ยวอย่าพอเปิด
โอ้โห ยัดเข้ตายแล้วเฮีย
อุ้มมึงได้เท่าใด อุ้มมึงได้เท่าใด
ได้น้อยก็ ใบที่กูจะสั่นก่อนหมูมันมาแม่ที่หมากูตัว
โอ้ย อือหือ
เดี๋ยวปาก เด้อ
เปิดดูดิครับไอ้เหี้ยตายแท้
10
เฮ้ย
ทุกคนดู เด็กยังวะ
เลข3ตาย
เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบผมว่าผมเขียนเลข9นะ มันไม่เหมือนเลข9นะนี่นะ
เลข6
เลข9นะ
เลข6
เลข9
6จะเถียง อย่าเถียง เอาเขียนเลข6น่ะดีสุดแล้ว
ใช่ผมเขียนเลข6นะ ทุกคนคือตอนนี้
มันน่ากินมาก
มอมี
ดีแล้วที่กูไม่เอามากิน
มอมีกูไม่ได้เห็น กูเขียนหกซื้อกูตัวเลย ทำไม เดี๋ยวตัดตอนมันมาดีกว่าทุกคนแม่